โอเคครับ คลิปนี้ก็ ผมจะมาทำการ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชุดขับเคลื่อนนะครับด้านหลังนะครับ ชุดขับเคลื่อน สไลด์นะครับ สไลด์ด้านหลัง แล้วก็ ชุดขับเคลื่อนด้านหน้านะครับ ก็คือชามเม็ดกับชามใบพัดนะครับ อันนี้คือชุดสไลด์ของ ตัวเก่านะครับ อันนี้ของตัวใหม่นะครับ ที่ผมจะทำการเปลี่ยนนะครับนี้สายพานนะครับของเก่าที่ใช้กับ ชุดนี้นะครับ อันนี้สายพานใหม่ที่ ซื้อมาแล้วเบิกมานะครับ ก็จะใส่ของชุดใหม่เลย อันนี้ที่ผมเบิกมานะครับ ที่คลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เบิกมานะครับ แล้วเรามาดูนะครับ ผมใช้อยู่ที่นะครับ กิโลนะครับ ก็อยู่ประมาณ 49,300 หรือ 400 กิโลเนี่ยแหละครับ ประมาณนี้นะครับ เกือบ 50,000 โลเนี่ยครับ อีกไม่กี่ร้อยกิโลก็ 50,000 โลนะ ผมก็เลย ดูนะครับ ที่เปลี่ยนก็เพราะว่าสายพานมันเริ่มแตกเยอะมากกว่าที่ผมเคยใช้มานะ ผมสังเกตดู นี่ครับ เห็นไหมครับ นะครับ ก็คือมันแตกเป็นรอยยาวเยอะแล้วเนี่ยแล้วยิ่งร่องนี้ มันจะเห็นได้ชัดเลยเดี๋ยวก่อนนะครับกล้องไม่โฟกัส นี่ครับ ถ้ามันเป็นนะครับที่ผมใช้อ่ะมันก็แค่เป็นรอยเบาๆนะครับรอยน้อยๆ แต่ตอนนี้มันเริ่มเยอะแล้ว เริ่มเยอะแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้มันก็เริ่มเป็นรอบเส้นแล้วนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะ นี่ครับ นะ ก็ ทางที่ดีก็เปลี่ยนเลยครับนี่ครับตรงนี้ยิ่งแตกเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมนี่ร่องใหญ่เลยครับ ร่องนี้ใหญ่เลย นี่ ร่องนี้ยาวเลยครับ ร่องนิ้วก้อยนะครับ ยาวเลย ก็ ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าขี่อ่ะขาดแน่นอนครับผมว่าเพราะว่า ยิ่งร่องนี้ยิ่งจะขาดเลยเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราขี่เร็วๆอ่ะขาดแน่นอนครับแต่ไม่รู้จะเมื่อไหร่นะ อันนี้ก็สายพานที่ผมสั่งมาใหม่นะครับ มันก็ยังไม่เคยได้ใช้นะมันก็ไม่มีรอยหรอกครับ นะครับ ก็ยังใหม่อยู่อันนี้ก็ยังนิ่มอยู่ครับ ยังไม่กระด้าง นี่มันก็นิ่มครับแต่มันก็ แตกแล้วครับแค่ สำรองอ่ะถ้าเอาไว้สำรองอ่ะได้ครับแค่พอขี่ไปร้านขี่ไปอะไรได้ครับ แต่ถ้าจะให้ขี่แบบไอ้นี่เร็วๆไม่ได้นะสายพานเก่าขนาดนี้มาก แต่นี้เราก็จะเปลี่ยนชุดใหม่เลยแล้วก็เบิกสายพานมาไว้อีกสักเส้นหนึ่งครับ แล้วมาดูนะครับชามนะครับ ชามนี่นะครับ นี่ชามสไลด์หลังนะครับ นี่ครับสังเกตไหม เห็นไหมครับ มันจะมี เหลี่ยมแล้วเป็นเหลี่ยมแล้ว ก็คือมันไม่ได้เรียบมาเท่ากันแล้วนะครับ คือตอนนี้มันกินเข้าไป มันกินชามเข้าไปนะครับ กินแล้วก็วิ่ง ขึ้นไปอย่างนี้วิ่งลงไปอย่างนี้ เนี่ยครับตรงนี้ก็เป็นสันละ เนี่ยครับที่ใช้มานะครับ 40,000 กว่าโล ก็จะประมาณนี้เลย ถ้าใช้พอวิ่ง 50,000 นะครับ น่าจะได้ถึงอยู่หรอกแต่อันเนี้ยผม ถึงเวลาที่ จับกิโลนะครับว่า 5,000 โลอะไรเงี้ย ก็ล้างบางครั้งก็ ยังไม่ถึงดีครับก็ล้างก่อน เพราะว่าจาระบีเราก็รู้เรารู้ว่าครับการขับรถเราก็รู้ว่ามันเหมือนกับ มันจะ ไม่ไหลอ่ะ เนี่ย แล้วก็มาดูนะครับชามสไลด์อีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่ครับ มันก็เป็นสันเหมือนกัน เห็นไหม ตอนนี้ผมถอด ซีลออกเลยนะครับซีลเพิ่งเปลี่ยนไปครั้งที่แล้วครับก็เลยเอาไปใส่ ของใหม่ แล้วก็ชามเม็ดนะครับ ชามใบพัด อันนี้ชามใบพัดนะครับ ชามใบพัดมันก็กินครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสันหน่อยหนึ่ง แล้วก็ไล่มาตรงนี้จะเป็นเนินเลย นี่ก็คือ ใช้ชามเดิมนะครับชามนี้ก็คือชามที่ ชามมันคลายน็อตมันคลายนะครับเนี่ยยังมีรอยอยู่นะครับ รอยที่ เนี่ยครับรอยที่มันคลาย นี่ชามเม็ดนะครับชามเม็ดเดิมเลย ก็ของเดิมทั้งหมดนะครับ ใช้มา ถ้าเราดูนะครับระหว่างนี้มันก็จะต่างกันเพราะว่า อันนี้ มันก็จะเรียบไปเลยเห็นไหมครับ มันจะไม่มีสันแล้ว นะครับมันจะเรียบ ไปอย่างนี้เลย คือเรียบครับ แต่อันนี้เราใช้มันมากแล้วก็ มันก็เป็นสันละ สายพานเรามันก็จะเหมือนกับ มันหุบลงออกไปเข้าไปอีกอะครับเพราะว่ามันกินเนาะ เศษผงเศษฝุ่นก็น่าจะมาจากสายพานเนี่ยแหละครับ รวมๆกันไป โอเคครับคลิปนี้ก็มาเปลี่ยนนะครับ ผู้เล่หลังนะครับ ขับเคลื่อนหลัง แล้วก็ ชุดชาม ขับเคลื่อนหน้านะครับ ก็ เปลี่ยนอยู่ที่ 40,000 กว่าโลนะครับก็ จะดูครับว่าชุดนี้จะใช้ได้อีกนานแค่ไหนยาวนานไหม เหมือนอย่างที่ของเดิมมากับรถไหมครับ อันนี้ก็เก็บไว้ได้ครับเก็บไว้ สำรองเวลาเรายังเบิกของไม่ได้ เราก็พอใส่มันได้ครับชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ โอเคครับก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นชุดชามขับเคลื่อนหน้าใหม่สายพานใหม่นะครับขับเคลื่อนหลังใหม่ กระโหลกคาร์ดนะครับ ของเดิมนะครับกัดลาย 2นะครับยังใช้อยู่ คาร์ดนะครับคาร์ดก็เป็นคาร์ดเดิมอยู่นะครับแผ่นก้อนคาร์ด นี่ครับ ของใหม่นะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับ คลิปนี้ ถ้าชอบนะครับก็กดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ
ถ้าชอบก็กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กระดิ่ง ที่ช่องใส่หมวกออนทัวร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป